ประเดิมมาตัวแรกก็อย่างนี้เลยเนี่ย โอ้โหใหญ่จัด ทีแรกไม่ได้ถ่ายไม่ได้กดถ่าย นี่ก็ถ้าเทียบกับนิ้วก้อยเล็กกว่านิ้วก้อยอีกนี่ <laughs> ติดหนวด ประเดิม กุ้งประเดิมเป็นงี้ไปซะแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่เคยเจอประเดิมใหญ่เลย ตัวเท่านิ้วก้อยนี่เอง น้ำหนักดีจนไม่รู้เรื่องเลย หลุดไปแล้ว มันดึงเข้าซอกหิน นี่ก็หลุดแล้ว เมื่อกี้มันติดหินอยู่ เล่นเหยื่อสักเรื่องเลย มาแล้วตัวที่สอง ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แหมลมก็ช่างแรงซะเหลือเกิน ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง โอ้โหหัวนี่เหลืองเลย หัวนี่เหลืองเลยมั้ย กล้องเป็นอะไรกัน หัวตกไปแล้วกล้อง วันนี้วันอาทิตย์คลื่นจะเยอะ กว่าทุกวันและลมก็จะแรงกว่าทุกวันด้วยไม่เอาแล้วไง ลมแรงมาก ตัวที่สาม มาแล้ว เราลุ้นว่าจะอยู่ไหม อยู่ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเกี่ยวก้าม เกี่ยวขาไม่ใช่เกี่ยวก้ามนี่นะ เกี่ยวขาอยู่เลย ถ้าปั่นแรงหน่อยก็หลุด ขาหลุด บางทีเราก็ไม่รู้มันไปเกี่ยวส่วนไหนมาบางทีกุ้งมันไม่ได้กิน เราปั่น รีบร้อนนะปั่นแรง ปั่นแรงแล้วกระแสน้ำมันก็แรงอย่างเงี้ยก็ถ้าไปเกี่ยวขาเกี่ยวหนวดมันก็หลุดหมด บางทีหนวดหลุด <laughs> ได้แต่หนวดได้แต่ขามา ต้องใจเย็นๆ บางทีมันก็พัดเรือมันก็พัดถอยหลังเฮ้ยลมมันก็พัดเรือถอยหลัง เนี่ยสวะก็เยอะพวกสาหร่าย รากผักตบเยอะมาก เนี่ยต้นยงต้นหญ้าเลยลอยข้างหน้าเนี่ย เยอะจริงๆแล้วเขาลื้อมาจากคลองเล็กคลองน้อยมันก็ออกมา เยอะมาก เป็นที่น่ารำคาญยิ่งนัก ตัวที่สี่ ไม่กินนะข้าวโคนหนวด กำลังกินมะขามแก้วเพลินๆเลย ต้องปั่นเบาๆน้ำแรง อันนี้ไม่ต้องกลัวหลุดเลยเข้าปาก ไม่ต้องกลัวหลุดละ แต่ก็ต้องปั่นเบาเผื่อไว้ก่อน โอ้โหเอ้ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเอ่ยทำไมไม่ดิ้นเลยอ่ะ ก้อนหินหรือเปล่าไม่รู้ นิ่งจ้ะไม่ดิ้นไม่อะไรเลย นั่นไงว่าแล้ว เป็นเหล็ก <laughs> เหล็กอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าทำไมถึงไม่ดิ้น นี่ ท่อนเหล็กอะไรก็ไม่รู้ มาแล้ว นี่แน่ สวยงาม สวยงาม ยังไม่แข็งเท่าไหร่เลยเนี่ย อ๋อที่กุ้งมันไม่ค่อยกินแต่มันเพิ่งจะลอกคราบไป มันก็เลยไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่ พอหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มกิน มันก็เลยดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีตัวกิน เพราะว่ามันมัวแต่ลอกคราบกัน ลมแรง พัดเรือปลิวเลย ใต้น้ำนี่ก็สารพัดสวัสด มันอยู่มานาน แม่รู้สึกกุ้งเล็กนี่มันเยอะจัง ถ้าเล็กแล้วมันสวยขายได้มันก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าเล็กไปทำกับข้าวกินนี่ก็ไม่ไหวอย่างนี้ขายได้ ไซส์นี้ขายได้เนี่ย3ตัวขีด อย่างเงี้ย3ตัวขีดก็ไม่เกิน30ตัวโลหนึ่ง โลหนึ่งเขาก็ขายกัน300 350 400 450แล้วแต่ ทางใครทางมัน ขาใครขามันอะไรประมาณนั้นน่ะ มาแล้วมาแล้วใหญ่ซะด้วย ใหญ่ซะด้วย ใหญ่ซะด้วยนี่แน่ปรากฏ ปรากฏปรากฏ มือไปโดนโทรศัพท์โทรหาสาวเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเดี๋ยวหมดตูดอีก มารอลุ้นให้ได้อีกสัก3ตัว ได้อีก3ตัวก็ พอแล้ว ยุติ มาแล้ว ว่าจะเอาสัก3ตัวแล้วเลิก ปิดกล้องไปแม่ดันติดเฉยเลย นะเหลืออีก2ตัว ลมก็แรงเหลือเกิน ตกไปเรื่อยๆอ่ะ ได้อีก2ตัวก็ยุติแล้ว คลื่นก็แรง ลมก็แรงนี่มันทะเลชัดๆ <laughs> จะได้ครบ3ตัวไหมเนี่ย ครบ3ตัวจะเลิก ติ <laughs> จะได้3ตัวไหมเนี่ยสงสัยต้องเลิกก่อนแล้วดูดิโอ้โหลม คนว่างอะนะ มาโต้ลมโต้คลื่นเล่น มันดีเหมือนกัน กุ้งไม่ค่อยได้นะวันเนี้ย ได้กุ้งกี่ตัวก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูกุ้งได้กี่ตัว <laughs> คลิปนี้เอาหนุกไว้ก่อน เหน่งหนุกคนเดียวแหละ ทั้งคลื่นทั้งลมเลยเนี่ย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย อ้าว หลุด ปะโธ่ ดูได้แต่ก้าม ดูเหอะ เออ หลุดไปแล้ว มาแล้ว ตัวสุดท้าย จะหลุดอีกไหม ดูดิ ทีอย่างเงี้ยไม่หลุด ทีตัวใหญ่หลุด ปะโธ่ มันน่าไหมเนี่ย ต้องปล่อยมันไป มันเล็ก เล็กจัด ว้า ปิดรายการไม่สวยงามเลยวันนี้ มีแต่กุ้งเล็กๆ ลมแรงคลื่นแรง โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่เหมือนเดิม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข มีเงินใช้ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา เต็มกระเป๋าล้นกระเป๋านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ยั้วเยี้ย ยั้วเยี้ย ได้แต่ตัวเล็กๆ มา